ขู่ค่ะเข้าไปศึกษาทุกคนอ๋อนี่ไงหลายๆคนกินชาของเราเขาถึงง่วงนอนหลายคนกินแคปซูลเราเขาถึงง่วงนอนเพราะอะไรรู้ไหมทุกคนครู่ไปศึกษาคนลุกมากก็เลยอยากเอามาแบ่งปันเพราะในสมุนไพรทุกคนในสมุนไพรมันจะมีสมุนไพรหลายตัวมากๆทุกคนที่ไปกระตุน้นนะคะเมลาโทนินทุกคน มันสมุนไพรคุณไปเซิร์ชเลยสมุนไพรมีหลายตัวมากที่ไปกระตุ้นการทำงานให้เมลาโทนินผลิตทุกคนให้ตัวสารตัวนี้เมลาโทนินมันผลิตพอมันผลิตได้เยอะมันส่งไปที่เซลล์มันทำให้เซลล์ของคุณอยากพักผ่อนแล้วมันทำให้เซลล์ขับสารพิษคุณจะฉี่บ่อยคุณจะเหนื่อแตกอะไรประมาณนี้ทุกคนมันสอดค้อง ทำไมตั้งแต่กินชาอีชันก็หลับได้ยาวอะไรอย่างนี้นะคะคือมันก็ได้ยาวกว่าสี่ชั่วโมงนะทุกคนมันก็ตา,าเกือบห้าหกชั่วโมงอะไรแบบนี้นั่นแสดงว่าทุกคนเรามาถูกทางแล้วนะคะสำหรับใครที่นอนไม่หลับเวลาเราออกกําลังกายเหงื่อออกแล้วสารพิษจะถูกขับออกเพราะสาร เมลาโทนินตัวนี้ค่ะทุกคนเขาจะทํางานเวลาเซล์ขยับร่างกายเขาจะไปป้อนให้เซลล์นะคะให้เซล์รับรู้ว่าเขามีผลิตจํานวนมากแล้วเซลลค่ะพอมีสารตัวนี้มากมันเกิดความสุขมันเกิดอยากพักผ่อนอยากอะไรเงี้ยมันจะไปขับของไม่ดีของเสียออกผ่านทางเหงื่ออุจจาระปัสสาวะอะไรพวกนี้ค่ะมันจึงทําให้ร่างกายอะค่ะเวลาออกกําลังกายมันจะหลั่งสารพวกนี้ออกเยอะมากมันจะหลั่งสารพิษออกมันจะให้เราขับเหงื่อขับอะไรออกมันจึงทําให้ร่างกายเราเหมือนเพียแต่ไม่เพีย คือคนออกกําลังกายเขาจะรู้ดีนะว่าเขาจะกระปี้กระเป๋าแต่อีกส่วนหนึ่งเขาจะอยากพักผ่อนไปถามคนที่ชอบออกกําลังกายนะว่าจริงไหมบางส่วนเขาจะกระปี้กระเป๋ามากแต่บางส่วนมันเหมือนอยากพักผ่อนแบบนี้ค่ะเขาบอกว่ามันเป็นแบบนี้แหละเพราะเมลาโทนินมันผลิตมากขึ้นในเวลาที่ออกกําลังกาย ะะแล้วมันก็ขับสารพิษออกอย่างนี้ค่ะนะคะใครที่ออกกําลังกายเป็นประจำเดินเป็นประจำวิ่งเป็นประจำออกกาลังกายเป็นประจำอ่ะคุณจะรู้สึกกับปี้กระเป๋าก็จริงทุกคนมันรู้สึกทําอะไรแล้วแบบแขนขามันไม่ติดมันอะไรอย่างี้แต่คุณจะหลับง่ายเพราะมันหลั่งสารเมลาโทนินออกเยอะ สารตัวนี้จะไปป้อนให้เซลล์แล้วพอเซลล์รับมันต้องการให้เซลล์พักผ่อนเต็มที่แต่พอคุณอะร่างกายคุณปรับพักผ่อนเต็มที่แล้วมันจะไม่ง่วงนะนะหลังจากเกินประมาณหนึ่งที่สองอาทิตย์ไปแล้วมันจะหลับปกติมันจะไม่ทําให้เราง่วงตอนกลางวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าสารตัวนี้มันคุ้นชินกับเซลล์เราแล้วมันป้อนเซลล์เราเป็นประจําเหมือนเราป้อนอาหารเช้ากางมันเย็นเช้ากับมันเย็นแบบเนี้ยค่ะทุกคนข้อมูลนี้ดีมากนะ ขัวรู้ข้อมูลนี้ครูรีบไปศึกษาในสมุนไพรเลยว่าทําไมกินสมุนไพรแล้วง่วงนอนเพราะว่าสมุนไพรมันมีฤทธิ์ในการขับพิษท,ทุกคนเวลาการขับพิษเนี่ยมันไม่สามารถขับเองได้นะเวลาขับพิษน่ะพิษส่วนใหญ่มันจะอยู่ที่ตับนะคะคุณเคยรู้ไหมคนที่เป็นตับตับแข็งตับดําตับมีจุดมะเร็งตับหรืออะไรพวกนี้ทุกคนจะง่วงจะง่วงจะตัวบวมเพราะว่าตับมันมีพิษเพราะฉะนั้นต้องไปขับที่ตับนะคะทีนี้จริงค่ะ หนูนอนหลับยากแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วเห็นแม่น้ําจิ้มแล้วครูก็เลยรีบไปศึกษาเลยนะแล้วแบบโอ้สมุนไพรแล้วมันขับพิษพอมันขับพิษแล้วสมุนไพรมันมีตัวหนึ่งไปบํารุงเซลล์แล้วมันไปบํารุงตัวเนี้ค่ะมันไปทําให้สารอเมลาโทนินผลิตขึ้นมาได้เยอะทุกคนเพราะว่าสารพิษมันถูกขับออกตัวเมลาโทนินมันถูกผลิตเพิ่มมันจึงทําให้คุณง่วงอุ้ย ดีใจได้คำโต้เขาบอกว่าการที่เราจะผลิตสารเมลาโทนินได้เพียงพอต่อความต้องการของเซลล์หนึ่งทุกคนมันจะทำให้เราหน้าไม่แก่ทุกคนครูก็มาสังเกตว่าเฮ้ยหลังๆมามีแต่คนชมว่าหน้าเด็ก <c oughs> แอปก็ส่วนหนึ่งแอปก็ส่วนหนึ่งตัวจริงก็ส่วนหนึ่งนะจ๊ะทุกคนเวลาไปไหนอย่างเงี้ยเจอ f c อย่างเงี้ย f c จะบอกว่าครูคะทำไมครูตัวจริงสวยหน้าเด็กมาก ไม่เหมือนในจอเห็นไหมขนาดในจอใช้แอปนะคะเออก็จะประมาณนี้เพราะอะไรพอเราอะ่ะทุกคนถึงแม้ว่าคุณนอนน้อยแต่คุณหลับสนิทไงอ่าหนึงน่งหนึง่งร้ยนะคะสมมุติว่าคุณนอนน้อยนะคะคุณนอนห้าชั่วโมงหกชั่วโมงแต่คุณนอนหลับสนิทแบบนีน้ทุกคนหลับไม่ฝันนะหลับสนิทเหมือนเหมือนแบบรืดไปเลย นั่นแสดงว่าสารตัวนี้ในร่างกายของครูมีเยอะมันจึงทาให้ครูหลับสนิทไม่ฝันร่างกายของเราอ่ะมันมีช่วงที่เซลล์สามารถผลิตสารดีๆออกมาหรือว่าสารดีๆในร่างกายมันผลิตออกมาแล้วมันสามารถป้อนให้กับเซลล์ในร่างกายเราได้เต็มที่เพราะฉะนั้นชาของเราก็เหมือนกันเขาสามารถที่จะผลิตสารเมลาโทนินเพื่อที่จะบํารุงเซลล์ในร่างกายของเราได้แล้วก็ขับสารพิษออก